แต่คาถานั้นนะ พระคาถาโอมเร็วเรียกกูมา เรียกแม่กูมารักนะ เรียกแม่กูมาจำหลัก เรียกแม่กูมาจำโขลง เรียกแม่กูมาจำโรง นางทองเลือดไม้ นางเงือก นางเผือก ประไพ สมเพชร เปลา เอหิ มานีมามา เอหิ มานีมามา เอหิ มานีมามา มาแม่กูมามา นางพุทธจิตติ นางกุมโบปุ พุทธังรัตนัง ธัมมังรัตนัง สังฆังรัตนัง นะ คาถาช้างตามโขลง
สะกดจิตสะกดใจ สมัยที่ปู่เป็นในหนังตะลุงก็ใช้บทนี้ นะครับ
ช้างตามโขลง
โอ้โห นี่นะครับ พุทธคุณในเมตตามหานิยม สะกดจิตสะกดใจให้คนรักคนหลง
ไม่ คนรักนี่
อ๋อ ให้คนรัก
คนรัก
คนรัก คนหลง คนชอบ
คนรักคนชอบ
วิชาช้างตามโขลงนะครับ สะกดจิตสะกดใจให้คนมาดูหนังตะลุงนะครับ สมัยหลวงปู่เป็นในหนังตะลุงนะครับ
โอมเร็วเรียกแม่กูมารัก
ครับ
เรียกแม่กูมาจำหลัก
ครับ
เรียกแม่กูมาจำโขลง
ครับ
เรียกแม่กูมาจำโรง
ครับ
นางทองเลือดไม้ นางเงือก นางเผือก ประไพ สมเพชร เปลา เอหิ มานีมามา เอหิ มานีมามา เอหิ มานีมามา มาแม่กูมามา นางพุทธจิตติ นางกุมโบผู้ พุทธังรัตนัง ธัมมังรัตนัง สังฆังรัตนัง สะกดใจ สะกดใจของมนุษย์ สาธุ ช้างตามโขลง
ครับ
คาถาช้างตามโขลง <laughs> ของอาจารย์นำ
อ๋อ ของอาจารย์นำ